ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง ห้า ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว โอ้โห นี่มาร้านนี้เดินสำรวจของกินนะคุณผู้ชมเขามีหลายเมนูเลยที่เป็นอาหารจานเดียวนะฮะแต่เชื่อไหมครับถ้าเราผ่านไปผ่านมาเนี่ยบางทีร้านแบบนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่าในร้านอาจจะมีเมนูพิเศษซ่อนอยู่แล้วก็อร่อยซะด้วยนะฮะร้านนี้ก็มีนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมในช่วงอร่อยสุดเขตนะฮะตอนนี้เราไปดูเขตนี้กันก่อนครับมีของกินเยอะแยะน่าสนใจเหมือนกันครับ ช่วงอร่อยสุดเขต อร่อยสุดเขตวันนี้ครับมากันที่เขตดุสิตครับตรงดิ่งมาที่ร้านลูกชิ้นปลากฤษณาสวนรื่นลูกชิ้นที่นี่ทำจากเนื้อปลาล้วนๆไม่มีแป้งผสมน้ำซุปก็หอมหวานสั่งเป็นน้ำใสต้มยำหรือเย็นตาโฟก็ตามใจชอบเลยครับทีเด็ดอยู่ที่เส้นปลาแบนเล็กไม่เหมือนร้านไหนกินแล้วรับรองติดใจแน่นอนสำหรับสายเนื้อก็ร้านนี้เลยครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อสุโขทัยโภชนาเนื้อสดเนื้อเปื่อยเนื้อโกเบจัดเกาเหลาสักชามสองชามอิ่มเอมเปรมปรีแน่นอนอ้าวถ้างั้นมาต่อกับก๋วยเตี๋ยวอีกร้านแล้วกันนะครับร้านนี้ลูกชิ้นสีย่านชื่อดังมานานน้ำซุปหอมอร่อยลูกชิ้นเด้งดึงดังลูกชิ้นเอ็นนี่เคี้ยวแล้วกรุบกรอบกรุบกรอบดึงดึงจะเปื่อยจะชิ้นจะสดก็ดีงามพระรามเก้าแน่นอนครับคราวนี้มาถึงร้านที่เราจะแนะนำวันนี้บ้างครับร้านเนี่ยมีครบเลยอาหารหลากหลายแต่ว่ามีของที่หาทานยากอยู่เมนูหนึ่ง <laughs> ผมตรงดิ่งมาก็เพราะอยากกินนี่แหละครับ สวัสดีครับคุณซอย
สวัสดีครับพี่อ้วนครับ
โอ้โหนี่เตรียมงานเหงื่อแตกเลย
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> ร้านนี้ชื่อว่า
ร้านเกษมสุขโภชนาครับ
เกษมสุขโภชนานะคุณผู้ชมครับร้านนี้พอเดินผ่านธรรมดามันเหมือนร้านข้าวมันไก่ข้าวหน้าไก่ข้าวหมูแดงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ที่นี่เอาเอาเมนูที่แบบพิเศษเรายังไม่บอกถ้าเกิดเราเข้ามาที่ร้านเนี่ยมันจะมีขายอะไรบ้าง
ก็ถ้าอาหารจานเดียวก็เป็นพวกข้าวมันไก่ข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูแดงหมูกรอบข้าวหน้าไก่
อืม อ่า อ่า
หรือเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา
อ่า
ขนมจีบซาลาเปาปอเปี๊ยะสด
โอ้เรียกได้ว่ามาร้านเดียวนี่ครบวงจรเลย
ใช่ครับ
ทีนี้ผมเจาะไปหน่อยลงไปที่ข้าวหมูแดงหมูกรอบเห็นบอกว่าสูตรจากฮ่องกงเลยเหรอ
ครับ ใช่คือสมัยยายอะครับเป็นแม่ครัวอยู่ในโรงแรมแอมบาสเดอร์แล้วก็ได้สอนสูตรมาแต่ด้วยสูตรของฮ่องกงเนี่ยเมื่อ
อ่า อ่า
ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อนเนี่ยมันนำมาขายในไทยไม่ได้หรอกด้วยราคาต้นทุนแล้วก็เราขายเป็นอาหารจานเดียว
คุณสับแบบฮ่องกงคุณเจ๊งแน่
ใช่ครับ
ข้าวมันไก่ล่ะ
ข้าวมันไก่อันนี้พ่อตาสอนครับ
ทีนี้มันมีตัวเด็ดอันหนึ่งคุณผู้ชมในร้านเนี่ยเมนูนั้นก็คือ
ครับผม หูหมูเย็นครับ
ปัจจุบันเนี่ยหาร้านที่ทำเนี่ยมีไม่กี่ร้านนะ
ใช่ครับ
เอาสูตรมาจากไหนฮะ
ก็อาม่าที่อยู่ในแรมโรงแรมแอมบาสเดอร์
โอ้โหทำยากไหม
ก็ใช้เวลา สี่ถึงห้า ชั่วโมงเหมือนกัน
หูหมูที่จะอร่อยต้องเอาไปทำอะไรบ้างฮะ
เราก็ต้องมาล้างให้สะอาดแล้วก็ตัดเฉพาะใบหู ส่วนที่เกินหูนี่ก็คือต้องทิ้ง
ใบหู อ๋อ
เพราะมันจะไม่มีกระดูกอ่อนแล้วก็เอาไปต้ม
เอาไปต้ม
พะโล้ต้มยาจีน
ต้มยาจีนแล้วทำยังไงมันถึงได้ออกมาเป็นม้วนขนาดนั้น
ต้มจนได้ที่แล้วก็เอามาห่อมาพันเป็นแท่งๆ
อ๋อเอามาหมุนมาพัน
ครับ ใช่ครับ
เวลาไปแช่เย็นต้องใช้เวลานานเท่าไหร่
ข้ามคืนครับครับ
มันถึงจะอยู่แบบนั้นเลยโอ้โห
ใช่ครับเพราะในน้ำที่เราต้มเนี่ยเราต้มมาก็ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วมันจะมีคอลลาเจนของหมูเองก็จะทำให้เป็นเจลลี่ของมันเอง
คือน้ำที่คุณต้มหูหมูเนี่ย
ใช่
ใช้ต่อเนื่องมาเหรอ
ใช่ครับเหมือนเราต้มเป็ดพะโล้อะไรเงี้ยเขาก็ต้นแต่เขาก็จะเก็บใช่
ก็ หัวเชื้อ อ๋อนี่
แล้วแต่ในน้ำในหูนี่คือมันจะมีเจลาตินของมันถูกไหมฮะ
อ๋อ
ตัวนี้แหละที่ทำให้หูเนี่ยมันเกาะกันเป็นก้อน
มันยังเกาะกันเป็นก้อนนะแล้วตรงเนี้ยมันจะมีความเป็นเจลาติน
ใช่ครับ
มิน่าเวลาเรากินหูหมูที่แช่เย็นนะเราก็งงว่าทำไมมันมีความเป็นแบบว่าเหมือนวุ้นๆ
ใช่ครับ แล้วถ้าเป็นเจลาตินจากใบหูจริงๆอ่ะถ้าเราทานหรือพักเอาไว้เนี่ยมันจะต้องละลายแต่ถ้าที่อื่นใส่เป็นผงวุ้นเนี่ยมันก็จะไม่ละลาย
เออ ขายแพงไหม
จานละร้อยเดียวเองครับ
แล้วอยากกลับบ้านยังซื้อได้ไหมตอนนี้
ได้ครับ
ได้แล้วต้องเอาไปทำยังไงสมมติคนซื้อกลับบ้าน
ก็ซื้อกลับไปก็เอาเข้าตู้เย็นเลยครับ
แล้วระหว่างทางมันไม่ละลายเหรอ
ก็เราจะแพ็คด้วยกล่องโฟมเพราะว่ากล่องโฟมมันจะเก็บความเย็นกว่ากล่องพลาสติกทั่วไปอยู่แล้วก็จะอยู่ได้
อ๋อ อ่าอ่าครับ
สองถึงสาม ชั่วโมงก็เรียก
สองสามชั่วโมงก็สะ
ใช่แต่ถ้าไปไกลก็แจ้งก็จะแพ็คน้ำแข็งให้ด้วย
น้ำแข็งให้ผมเห็นมีข้าวเฉโปขายด้วย
ก็ ใช่ข้าวเฉโปก็คือข้าวรวมหลายๆอย่างข้าวเป็ดหมูแดงหมูกรอบกุนเชียงขาหมูยัดไส้
อืม อ๋อแล้วข้าวหน้าไก่ล่ะ
ครับผม ข้าวหน้าไก่ก็จะเป็นอาม่าของฝ่ายพ่อเนี่ยครับเป็นคนห้าแยกพระพาชัยแล้วก็โตที่นั่นก็จะรู้สูตรห้าแยกสูตรข้าวหน้าไก่ห้าแยกมา
อืม อ่า จริงเปล่า
จริงครับ
มาแล้วครับเมนูร้านเกษมสุขโภชนามาร้านนี้นี่มันต้องแบบว่าดูด้วยนะถ้าฐานะดีจะมีช้อนทองมาให้ <laughs> ถ้าฐานะปานกลางอาจจะเป็นช้อนเงินแต่ว่า ถ้าเกิดว่าผมจะกินหูหมูอย่างเงี้ยมันยังไงไม่รู้นะถ้าเป็นตึงหนังเกี้ยคนจีนมันต้องมีนี่ นี่เวลากินหูหมูเย็นเนี่ยมันต้องใช้ตะเกียบไม่รู้สิคุณผู้ชม โอ้ยผมมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยอยากกินมากนะฮะนี่ อือ ไม่ผิดหวังเลยเย็นเย็นกรุบกรุบเคี้ยวไปละลายน้ำปากนะฮะน้ำจิ้มเปรี้ยวๆนะฮะแล้วหูหมูนี่แบบว่าต้มมารสชาติกำลังดีส่วนอันอื่นเดี๋ยวผมจะชิมเอาข้าวหน้าไก่ก่อน โอเคอ่ะไก่เนี่ยอาจจะหั่นชิ้นใหญ่ไปหน่อยถ้าหั่นชิ้นเล็กๆอ่ะมันก็จะดีกว่านี้มันก็จะคล้ายของห้าแยกนะฮะอันนี้ข้าวเฉโปนะฮะก็จะมีหมูกรอบหมูแดงเป็ดย่างเครื่องในครบเลย อันนี้ต้องบอกว่าน้ำราดเขาโอเคนะหมูแดงสูตรจากอาม่าชิมหมูแดงก่อนแล้วกัน โอ้ยวันนี้พ่อครัวหั่นให้หนานะเกือบเท่าฮ่องกงเลยตัวน้ำราดเขาดีนะครับไม่หวานจนเกินไปแล้วก็กลมกล่อมสไตล์จีนๆนะข้าวมันไก่ ของเขาได้มาตรฐานอยู่แล้วนี่วางอยู่ข้างๆภาพไม่ได้ฮะขนมจีบขนมจีบ หมูล้วนๆเลย เมนูเยอะมากฮะเย็นตาโฟ คุณผู้ชมนะเมนูอื่นเนี่ยทานได้หมดเลยไม่ได้ต่ำกว่ามาตรฐานดีหมดแต่ที่ไม่ควรพลาดคืออันนี้ฮะอันนี้ต้องมาอันอื่นเนี่ยเอาตามตรงมันก็มีหลายเจ้าหลายอะไรเนี่ยเขาก็มีไว้บริการแต่อันเนี้ย เจ้าไหนๆก็ไม่น่าจะมีนะหลายๆเจ้าเขาก็ไม่ได้ทำกัน ไม่ผิดหวังเลยนะฮะหูหมูเย็นนะฮะของร้านเกษมสุขโภชนานะครับร้านนี้ตั้งอยู่ตรงไหนครับ
ถนนอำนวยสงครามนะครับสามแยกพิชัยครับ
แวะมาเลยครับรับรองว่าไม่ผิดหวังวันนี้ผมมีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมอบเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะฮะแล้วก็นี่ครับเรามีสติ๊กเกอร์ของรายการมอบให้ด้วยถ้าเห็นสติ๊กเกอร์นี้แล้วก็ลองเข้าไปชิมดูนะครับร้านนี้ต้องลองนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรามีสูตรดีๆจากทางบ้านครับสูตรประจำตระกูลครับ ร่วมสนับสนุนโดยคิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง มาถึงช่วงนี้ครับสูตรประจำตระกูลนะครับคุณผู้ชมครับเรารับหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดานะฮะร้านอาหารเชฟนะครับหรือว่าจะเป็นคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาใครทำอาหารอร่อยนะครับบอกเรามาได้ครับเราไปถึงที่เลยนะครับไปดูว่าคุณทำสูตรนั้นอร่อยจริงไหมแล้วเผยแพร่นะครับเป็นความรู้ให้กับคนอื่นไปทำต่อได้ในช่วงนี้นะครับสูตรประจำตระกูลวันนี้มาบ้านเวียดนามครับเขาจะทำเมนูอะไรเดี๋ยวไปติดตามช่วงนี้กันเลยครับ ช่วงสูตรประจำตระกูล สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยชื่อคุณอะไรครับ
อ่าชื่อเมย์ค่ะ
คุณเมย์เป็นเจ้าของร้านนะคุณผู้ชมชื่อร้านอาหารว่า
ค่ะ บ้านเวียดนามค่ะ
บ้านเวียดนามที่นี่มีอะไรน่ากินบ้าง
ก็มีหลายอย่าง ถ้าถ้าเป็นอาหารเวียดนามนะคะ ก็จะมีอยู่สองอย่างค่ะที่ที่น่าทานก็จะมีกาละหว่อง
อืม
เป็นภาษาของเวียดนาม แล้วก็จะมีจ่าโตมค่ะ
อ่า
ก็เป็นปอเปี๊ยะเวียดนามค่ะพูดง่ายๆเป็นภาษาไทยนะคะ
อ่าแต่ว่าวันนี้คุณเมย์เนี่ยเขาจะเปิดเผยสูตรให้ซึ่งผมจะเอาไปเล่นกับลูกที่บ้าน <laughs> มันน่าจะสนุกดีนะแล้วมันก็เป็นทำกิจกรรมในครอบครัวได้แล้วก็อุปกรณ์มันเตรียมอะไรไม่เยอะเลย
ค่ะ ค่ะ
มันคล้ายๆอันนี้เหมือนขนมปักหม้อคล้ายๆกันไหม
คล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าแป้งปักหม้อจะจะขุ่นขุ่นกว่าค่ะ
คุณกว่าอันนี้จะเป็นแป้งใสเหรอ
ค่ะเป็นแป้งแป้งขนมเหนียวคือจะเป็นแป้งใส
อ่าเรามาดูการทำแป้งก่อนนะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะแป้งนะคะก็จะมีพวกแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเจ้านี่เมย์จะบอกสูตรไปเลยว่าสองช้อนโต๊ะกับอีกสองช้อนชา
แป้งข้าวเจ้า สองช้อนโต๊ะ กับอีกสองช้อนชา
ใช่ค่ะ แล้วก็แป้งมัน
แป้งมัน
หนึ่งร้อยกรัม
หนึ่งร้อยกรัม
ค่ะ แล้วก็เกลือเนี่ยครึ่งครึ่งช้อนชา
ครึ่งช้อนชา
แล้วก็น้ำก็สักประมาณสองร้อยหกสิบห้ากรัม ตอนนี้เราลงลงมือเลยนะคะ
อ่ะมาดูทำให้ดูเลย ลงมือเลยครับ
ก็คือใส่แป้งก่อน
ใส่แป้งก่อนอันนี้มันจะไม่ใช่แป้งปักหม้อนะ
ไม่ใช่ค่ะ เราก็ใช้เกลือ
ส่วนไส้นี่ก็แล้วแต่เราจะดัดแปลง
ใช่ค่ะ นิดนึงค่ะ
นิดหนึ่งให้มันมีรสชาติหน่อยนึง
ค่ะ
น้ำก็ต้องสัดส่วนพอดีนะ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ละลาย
แล้วก็ละลายแป้งให้เข้ากัน
ให้ละลายค่ะให้เข้ากันค่ะ ค่ะ
เอาละ
เนี่ยค่ะ แป้งเสร็จแล้ว
แป้งเสร็จแล้ว
ทีนี้เราก็จะมาทำ ไส้
ไส้มีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
มีอันนี้ก็คือจะมีกระเทียมค่ะแล้วก็จะมีหมูกับกุ้งผสมกัน
กระเทียม หมูกุ้งผสมกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้หมูอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะอาจจะแบบเลี่ยนไปนิดนึงเราก็เลยใช้กุ้งเป็นเป็นตัวช่วย
อืม อืม
แล้วก็จะมีแครอทค่ะ
แครอทนะ
ค่ะแล้วก็มีมันแก้วค่ะอันนี้จะเป็น
มันแก้ว กุ้ยช่าย
ใบกุ้ยช่ายปกติแล้วเขาจะใส่แค่สองตัวนี้แต่อันเนี้ยเมย์มาดัดแปลงเพื่อใส่ใส่มันแก้วให้มันได้รสชาติกรุบกรุบ
อืม โอ้ชอบเลยชอบเลยมีมันแก้ว
ค่ะเวลาทานแล้วมันจะแบบมีรสชาติที่แบบว่า
อร่อยอ่ะ
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวเรามาทำไส้กันนะฮะใส่น้ำมันไปแล้ว
ค่ะพอให้ร้อนก็ใส่กระเทียม
แม่ดูคุณเมย์นี่คล่องแคล่วนะปกติทำอาหารเองใช่ไหมฮะ
ทำอาหารเองค่ะส่วนมากจะเข้าครัวเองค่ะ
อ๋อเข้าครัวเองเลยเนาะ
เป็นเจ้าของร้านที่ทำอาหารเอง
ที่ร้านที่เปิดนี่เป็นอาหารเวียดนามต้นตำรับมาเลยไหมหรือว่าเรามาดัดแปลงแล้ว
ไม่มาดัดแปลงค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาต้นตลับมาเนี่ยรับรองเลยว่าลูกค้าทานไม่ได้ค่ะจะออกให้หอมนิดนึงนะคะแต่เมย์จะใส่แครอทก่อนที่จะใส่พวกพวกหมูกับกุ้ง
โอ้กินไม่ได้ อ่า เพราะว่ามันมันแข็ง
เพราะว่า แต่ว่าเราก็จะไม่ได้ให้ให้มันอ่อนหรือว่านุ่มมาก
อืม
ให้มันได้กลิ่นของแครอทด้วยกับกับกระเทียมผสมกันอ่ะมันจะหอมค่ะยังไม่รับ
กุ้งต้องใส่ทีหลัง
ใช่ค่ะเพราะว่ามันสุกเร็วค่ะตอนนี้เมย์อยากให้หมูกับแครอทแล้วกระเทียมเนี่ยให้ได้กลิ่นหอมเพราะว่าถ้าเกิดใส่พร้อมกันมันสุกไปมันจะไม่ได้มันไม่ได้ความหนึบของกุ้งอะค่ะ
เพราะมันสุกเร็ว อ่ามันเป็นเนื้อเนื้อสัตว์ที่สุกเร็ว อืมอืมอืมที่ร้านมีขายไหมเมนูนี้
มีค่ะ
สั่งได้ใช่ไหม
สั่งได้ค่ะ
ไม่รู้ทำเองเรามากินที่ร้านหมดเรื่องได้นะฮะ
เนี่ยค่ะมันจะมันจะหอมกว่าที่เท
ใส่กุ้งเลยนะ
ค่ะ
หมดเลยไหม
หมดเลยค่ะ
ไม่เหลือมื้อเย็นเหรอเอาเอามีทันนะ
ไม่อะค่ะ
ใส่หมดเลยนะฮะปรุงรสด้วยอะไรฮะ
<laughs> ก็จะมี
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวใส่ได้เลยค่ะ
อ่าซีอิ๊วขาวนิดหน่อย
อีกค่ะ
พอแล้วบอกนะฮะ
ค่ะใส่ไปเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะ น้ำตาลนิดนึงค่ะ
น้ำตาลทราย
ค่ะนิดเดียวพอแล้วค่ะ
อ่า
แล้วก็
อ่านี่ผงปรุงรส
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะแค่นี้ค่ะ
ใส่ลงไป ปึ๊บ
หอมแล้วค่ะทีนี้เราก็จะใส่ดอกใบกุ้ยช่ายก่อน
ใส่กุ้ยช่ายลงไป
ใช่ค่ะค่ะแต่ว่าไม่ต้องผัดให้มันสุกมาก แต่ไม่ใส่น้ำไม่ใส่อะไรนะคะเพราะว่าความหวานของผักใบกุ้ยช่ายอะไรพวกนี้มันจะออกมา
พริกไทยต้องไหมฮะ
ต้องค่ะเพราะว่าเนี่ยจะได้หอมๆแล้วก็เวลาทานจะได้มีกลิ่นพริกไทยด้วยใส่ไปเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เวลาโรยโรยต่ำนิดนึงนะฮะไม่ใช่ฮัตเช่กันทั้งบ้านปึ๊บอ่า
ค่ะ <laughs> เอามันแก้วลงเลยค่ะ
มีมันแก้วด้วยฟับ
ค่ะแค่นี้พอค่ะ แล้วเราก็ปิดไฟได้เลย
อ้าวเหรอมันแก้วไม่ต้องเยอะ
ค่ะเพราะว่าเราไม่ต้องไม่ไม่ต้องให้มันแก้วมันนั่นเพราะความร้อนมันอยู่ในนี้อยู่แล้ว
เอาละไส้เสร็จแล้วคุณผู้ชมตอนนี้เราก็จะมาทำกันแล้วนะขนมเหนียวไส้หมูวันนี้นี่อ้าวนี่เดือดแล้วอันนี้บอกเป็นความรู้หน่อยก็คือเราต้องใส่น้ำเกือบเต็มหม้อเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะประมาณสักครึ่งหนึ่งอะค่ะครึ่งเพราะว่าถ้าเกิดว่าน้ำมันเดือดแล้วมันจะได้มีไอน้ำ
ครึ่งหนึ่งเพราะอะไรฮะ ต้องถึงไอน้ำเนาะ
ใช่ค่ะ ทำให้ให้ผ้ามันแบบเปียกนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวแป้งมันไม่สุก
อืม นี่อันนี้ก็ ไปหัดทำสร้างกิจกรรมในบ้านได้
ปิดเลยค่ะ
นะ ปิดเลยฟ้าบเนี่ยแล้วก็นับหนึ่งถึงห้ามันก็สุกแล้ว
ค่ะ
ชวับนี่ฮะอ่าประมาณนี้พี่เดี๋ยวจะได้ห่อแล้วสวย
แล้วก็อันนี้ชุบจุ่มน้ำนิดนึงนะคะเพราะแป้งมันจะใสมาก
โอ้นี่แป้งใสเลยฮะ
ค่ะ
อุ้ยโอ้โห
เสร็จแล้วค่ะ
นี่แต่ว่ามันต้องมีวิธีการเนาะเห็นไหมพี่เขาช้อนมามันเริ่มเป็นลายแล้ว ฟ้าบ นี่ ฟึบหนึ่งตัว อ่ะอีกสักตัวหนึ่งโอ้แต่ดีจังเลยแป้งมันใสอ่ะ
จะเห็นไส้ข้างในอะค่ะ
อ๋อถ้าปากหม้อมันจะเป็นแป้งขุ่น
ขุ่นค่ะ
อืม ครับ นี่ วางข้างบนสักตัวหนึ่ง
ค่ะ
อ่าทีนี้อีกอันนั้นเวลาจะเสิร์ฟต้องทำไงต่อฮะ
ก็คือถ้าเราจะเสิร์ฟใช่ไหมเราก็จะจะใช้หมูยอช่วยค่ะแล้วก็ตามด้วยหอมเจียว
หอมเจียวนิดหน่อย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
มันเหนียวจริงๆอ่ะสมกับชื่อขนมเหนียวค่ะ
เออมันเหนียวเลยอ่ะมันน่ากินมากเลย แต่ว่ามันร้อนนะตอนเนี้ยนี่โอ้โหมันเหนียวยืดอย่างนี้เลยดึงดึง อือหือ เหนียวหนึบดุ๋มดุ๋มอืมอร่อยดีวันนี้ขอบคุณพี่เมย์มากเลยนะครับเปิดสูตรให้นะขนมเหนียวนะฮะไส้หมูแล้วก็เปลี่ยนไส้ได้แล้วก็ลองไปทำเองได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากทำมาทานที่ร้านก็มีที่ร้านชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ บ้านเวียดนามคลองสี่ค่ะ
นี่ผมเอาตัวอย่างอาหารมาให้ดูนะครับโชว์ให้ดูนี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นที่นี่มีเมนูอีกเยอะมากเลยถ้าเป็นอาหารเวียดนามใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ราคาก็ไม่แพงด้วย
อยู่เอ่อคลองสี่ลำลูกกานะคะเข้าได้สองทางคือลำลูกกากับรังสิตธัญญะค่ะ
แวะมาได้เลยนะฮะวันนี้ผมมีเงินรางวัลจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวมอบให้
ค่ะ
สองพัน บาทนะครับผลิตภัณฑ์อ้วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งมอบให้หนึ่งลังนะครับผลิตภัณฑ์ซอสเห็ดหอมที่มีเนื้อเห็ดและน้ำจิ้มสุกี้ตราตากิมอบให้อีกด้วยนะครับแล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ
My Home สุขใจสบายกระเป๋าวันนี้มอบเครื่องปิ้งขนมปังไว้ให้ใช้หนึ่งเครื่อง
ค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครมีสูตรดีๆนะครับมาร่วมสนุกกับรายการของเราเราไปถึงที่เลยจะเป็นร้านจะเป็นบุคคลคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาสมัครมาได้ครับช่วงนี้สูตรประจำตระกูล ตระกูลของคุณทำอะไรอร่อยเชิญมาโชว์สูตรเด็ดประจำตระกูลได้ที่รายการตี๋อ้วนชวนหิวรับไปเลย สองพัน บาทพร้อมของสมนาคุณสมัครได้ตามช่องทางนี้อย่าปล่อยให้ความอร่อยสูตรดีๆหายไปมาโชว์ให้เราชิมกันได้ในสูตรประจำตระกูล ร่วมสนับสนุนโดย ง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง น้ำจิ้มสุกี้สูตรเข้มข้นและซอสเห็ดหอมที่มีเนื้อเห็ดตราต้ากี่ ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้ สนับสนุนโดยธนาคารออมสินดูแลคุณมากกว่าใคร มาถึงช่วงนี้ครับทัวร์ลงพุงนะครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับแล้วก็ดูแลคุณมากกว่าใครนะครับธนาคารออมสินนะฮะวันนี้เรามีก๊วนนักศึกษาพร้อมกับอาจารย์นะฮะมาด้วยกันสิบท่านนะฮะเพราะว่าน้องๆเหล่านี้เป็นจิตอาสานะครับทำงานโดยไม่มีค่าตอบแทนเลยนะฮะน้องๆมาจากที่ไหนกันครับ
คณะบริหารธุรกิจ ราชมงคลกรุงเทพครับ
อ่าเทคนิคกรุงเทพนี่เองอาจารย์ชื่อว่า
อาจารย์สุทธินีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับเอาละอย่างที่ผมบอกไปนะฮะน้องๆเหล่านี้ไปออกค่ายมีจิตอาสาไปช่วยเหลือเด็กๆต่างจังหวัดแล้ววันเวลาว่างก็ยังอยู่ในมหาลัยก็ยังรับประกอบคอมซ่อมคอมดูแลคอมต่างๆให้กับนักศึกษา คนอื่นๆที่ทำไม่เป็นด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อแล้วทีนี้เห็นอาจารย์ยื่นความจำนงมาใน inbox แฟนเพจบอกว่า
นักศึกษาช่วยงานจิตอาสาไปช่วยงานข้างนอกเราฝึกให้เขาเป็นผู้ให้อย่าให้เป็นผู้รับเพียงอย่างเดียว
อืม
นะคะเราไม่มีเงินตอบแทนให้กับเขาก็เลยทางร้องมาขอทางรายการตี๋อ้วนช่วยจัดให้หน่อยค่ะ
อ๋อ คือตอนนี้อาจารย์นีเขียนมาเนี่ยแกบอกว่า นักศึกษาทุกคนเนี่ยไม่มีค่าตอบแทนเลยอาจารย์เนี่ยแค่แบบว่าขออยากเลี้ยงอะไรอร่อยอร่อยแต่ก็ไม่มีงบประมาณ
ใช่
ก็เห็นว่ามีรายการนี้แหละที่เป็นช่องทางที่จะร้องขอได้นะก็เลยขอมาแล้วก็ขอมานานแล้วด้วย <laughs> แต่เราก็ตามคิวนะคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นวันนี้ได้มาแล้วเดี๋ยวเราจะให้น้องๆเนี่ย กินให้อิ่มอร่อยเต็มที่เลย ล้างท้องมายัง
ล้างมาแล้ว
ล้างแล้ว อ้าว
ตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่เมื่อ
ตั้งแต่เช้าไม่กินอะไรเลย
เต็มที่
ถูกแล้วเพราะว่าร้านที่เราพามาเนี่ยเป็นบุฟเฟ่ต์นะฮะกินไม่อั้นร้านนี้ชื่อ Seafresh คุณผู้ชมอยู่แถวพระรามสามนะครับมีอาหารดีๆผลไม้ขนมมีกุ้งมีซูชินู่นนี่นั่นหิวไหม ไปดูตัวอย่างก่อนว่าร้านนี้มีอะไรทานบ้างครับ Seafresh ครับ ก๊วนจิตอาสาราชมงคลกรุงเทพวันนี้ก๊วนนี้ก็ชอบทำความดีมีใจเอื้อเฟื้อไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้ตามไปออกค่ายอาสาหรือว่าจะรับซ่อมคอมลองโปรแกรมในวิทยาลัยก๊วนนี้ทำได้หมดครับน้องๆจิตใจดีขนาดนี้อาจารย์นี้ก็เลยอยากจัดให้แบบอิ่มสักมื้อก็เลยขอมาครับเราจัดให้ตามคำขอร้านนี้รอต้อนรับอยู่แล้วครับ ร้านนี้อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแค่พระรามสามนี่เองครับร้านนี้เขามีทั้งกุ้งเป็นๆปูสดๆปลาสะอาดหอยไซส์ใหญ่ไว้คอยบริการจัดให้กินกันเหมาะกับสายหนักนักกินโดยเฉพาะก็ชื่อก็บอกเอาไว้ครับว่าบุฟเฟ่อะไรที่อยู่ในร้านอะไรที่เห็นในร้านตักทานได้ตามใจไม่มีหวงเต็มที่อาหารญี่ปุ่นก็มีนะครับหรือจะเป็นอาหารจีนติ่มซำอาหารไทยก็พร้อมซีฟู้ดนี่ก็ยิ่งเด็ดดวงเลยแต่ละเมนูเห็นแล้วเนี่ยเพลียเลยครับเพลียเพราะจะกินหมดหรือเปล่า <laughs> ต้องลองดูครับอ่ะมาลองดูกันเลยครับร้านนี้เขารับจัดเลี้ยงกันด้วยนะครับเชิญได้เลยที่ Seafresh Riverside Buffet โอ้ เอาละครับนะฮะคุณผู้ชมวันนี้ก็เป็นน้องๆจิตอาสานะครับเป็นไงสะใจไหมฮะ อันนี้เราตักมาให้นะสวยงามนะฮะเพื่อให้ดูว่าร้านเนี่ยเขามีอาหารเยอะแยะมากมายแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวเวลาไม่อิ่มไปกินอีกได้นะเพราะมันเป็นบุฟเฟ่ต์กินไม่อั้นนะฮะปกติอยู่มหาลัยกินอะไรฮะ
ข้าวไข่เจียว
ข้าวไข่เจียว
หมูกะเพรา
ข้าวไข่เจียว ไข่ดาว ยำไข่ดาว วันนี้ฮะกุ้งเผาซูชิเทมปุระนะฮะโอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยพร้อมยัง หยิบอาวุธเลยฮะหยิบอาวุธเลยถ้าพร้อมแล้วไม่ต้องรอช้าครับเต็มที่ลุยเลยครับลุยเลย โอ้โหกินร้านนี้นะบอกเลยว่าอย่าไปกลัวมือเลอะเพราะเขามีซีฟู้ดอร่อยอร่อยเยอะถ้าเรากลัวมือเลอะเนี่ยเราจะไม่อร่อย เวลาดูในทีวีมาป้อนของจริงใช่ไหม ป้อนให้กับมือเลย หอยจะดูให้สดไม่ยากดูก่อนเสร็จแล้วดม สดปุ๊บกิน ป้าบแน่นคนนี้ก็แพ้กุ้งเราต้องจับให้กินหอย เออนี่แหละ แล้วก็นี่จับปลายแกะเปลือกนี่แกะเปลือกร่อนๆนี่แกะนี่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 จับแกะเลยนี่เนี่ยมันจะยากอะไรหักหัวเสร็จปุ๊บข้อที่สามแกะแล้วก็จิ้มอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็กิน นี่ยังมัวหมกมุ่นกับกุ้งอยู่เลย คนมันกินแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ครั้งแรกในชีวิตเลย เป็นไงเด้งเด้งเด้ง เพิ่งเคยกิน ล็อบสเตอร์ ครั้งแรก คุณผู้ชมนะครับสมัครเข้ามาได้เหมือนน้องๆอาจารย์นะครับรับรองว่าได้มากินฟรีจริงๆอันนี้ไม่ใช่หน้าม้านะฮะของจริงเลยใช่ไหมครับ น้องๆมาจากเทคนิคกรุงเทพนะครับก็ขอให้มีจิตอาสาแล้วก็ช่วยเหลือนะคนที่ด้อยกว่าแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมเหมือนที่อาจารย์บอกนะครับรู้จักให้ไม่ใช่รู้จักรับนะครับก็ฝากไว้ตรงนี้ด้วยขอน้องๆมีความสุขนะครับกินให้อร่อยแล้วคุณผู้ชมอยากมาแล้วก็เดี๋ยวไปดูกติกานะครับอิ่มยกก๊วนทัวร์ลงพุงกติอ้วนชวนหิวไปชมเลยครับขอบคุณครับ เพียงถ่ายรูปคู่กับผลิตภัณฑ์ของธนาคารออมสินประเภทใดก็ได้แล้วเขียนบอกมาว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนโพสต์มาที่หน้าแฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวหรือส่งมาตามที่อยู่นี้แล้วมากินฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับ ร่วมสนับสนุนโดย ยาหม่องตราถ้วยทองและยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง Quality Express Call Center หนึ่งหกศูนย์หก วันนี้รายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับต้องขอบคุณนะฮะน้องๆจิตอาสาด้วยนะที่มาร่วมรายการกับเราแล้วก็ขอบคุณคุณอาร์ตนะครับเจ้าของร้านซีเฟสแห่งนี้ที่ให้เรามาอิ่มอร่อยกันอิ่มไหมครับ อิ่มครับ อร่อยไหม อร่อยครับ คุณผู้ชมก็มาทานได้นะครับแล้วเกิดคุณผู้ชมดูแล้วอยากจะมาทานร้านอยู่ไหนครับคุณอาร์ต
อยู่ถนนพระรามสามครับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับอยู่ตรงทางเข้าอยู่ตรงเชิงสะพานข้ามแยกสาธุประดิษฐ์เลยวัดปริวาสมา สี่ร้อย เมตรครับผม
อ่าเปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่ สี่โมงครึ่งถึงห้าทุ่มครับในวันธรรมดาในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เปิดตั้งแต่เที่ยงถึงห้าทุ่มครับ
อ่าแวะมาได้เลยนะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเกิดมาจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวจะมีอะไรมอบให้ครับ
ทางร้านก็จะให้บัตรสมาชิกหนึ่งปีนะครับพร้อมทั้งส่วนลดที่ใช้ลดได้เลยนะวันที่มาทานนะครับ
อ๋อบอกว่ามาจากตี๋อ้วนชวนหิวนะครับเขาให้บัตรสมาชิกแล้วก็ลดได้เลยนะฮะตอนนั้นแล้วก็ใช้ได้อีกหนึ่งปีด้วย
ใช่ครับผม
สุดยอดเลยนะฮะวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ออมสินนะครับมอบแทนคำขอบคุณให้ด้วยนะครับและพวกเรานะครับต้องขอขอบคุณธนาคารออมสินเฮ้